สวัสดีครับพี่น้องทุกคนวันนี้พบกันอีกแล้วกับช่างหนึ่งโปรอาร์มนะครับวันนี้มีทีเด็ด นะครับ วันนี้นะครับผมมีคันที่จะแนะนำก็คือหมายเลข2นะครับหมายเลข2นะเป็นรถ NSR Pro Arm ลายเขียว custom เนาะแต่ว่าสติกเกอร์ตรงเนี้ยเป็นเชลแอดวานซ์นะครับ <laughs> ก็ผิดแปลกไปเล็กน้อยแต่ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคันนี้ช่างหนึ่งบอกได้เลยว่าเป็นรถทดสอบสำหรับผมนะครับผมทดสอบทุกอย่างทุกอย่างที่มีใส่ เข้าไปคันนี้หมด มันมีความลับอะไร แล้วเป็นยังไง เดี๋ยวมาตามดูกันนะครับ ครับผมคันนี้มีอะไรเด็ดนะครับอันดับแรกมาดูตรงนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะเข้า โอเคนะครับ เป็นรถทดสอบนะครับผมเดี๋ยวมาดูครับว่ามีอะไรเด็ดสำหรับคันนี้ ตามมาดูกันเลยนะครับผม ครับอันดับแรกที่ใส่เข้าไปนะครับ กล่องรหัสพิฆาตนะครับผม 6D นะครับ ช่างใช้แต่ตัวนี้นะครับผม จูนง่าย จูนจบเพราะว่าค่อนข้างจะชำนาญกับกล่องรหัสนี้ครับตัวนี้ไม่ได้ผ่านะครับ ถ้าผ่านี้อาการจะหนักกว่านี้ครับเอาแค่ไม่ผ่าก็พอแล้วครับนี่ลำดับที่1นะครับเคล็ดลับ ต่อไปลำดับที่2นี่ครับ ท่อสูตรขอโทษนะครับท่อสูตรตัวนี้เป็นท่อตีจาก FRC นะครับน้องฟุกแต่ว่าปลายอันนี้เป็นรุ่นเก่าเนาะ ปลายยังจะไม่มียี่ห้อ FRC นะครับส่วนสติ๊กเกอร์ Akrapovic ผมเอามาติดไว้นะครับเพื่อความแรงครับแล้วลองติดแล้วแรงนะครับนี่เคล็ดลับข้อที่2นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูข้อนี้ครับหมายเลข2นะครับ โอ้โหชัดเจนเลย เขียวแอดวานซ์ ครับ2แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูอีกอันหนึ่งนะครับผม มาแล้วครับผมโอเคลำดับที่3ลำดับนี้ต้องถอดนะครับก็คือเปิดให้ดูเลยครับว่ามีอะไรคือแบ่งๆกันเนาะ เผื่อใครอยากทำเผื่อใครอยากรู้เทคนิคว่าช่างหนึ่งมีอะไรหมกอะไรไว้อันที่3นี่เป็นความลับของ NSR สายเหนือนะครับขออนุญาตพี่ๆสายเหนือทุกท่านนะครับที่คิดค้นร่วมกัน ผลิตภัณฑ์นี้ ผมชอบมากเลยครับ สังเกตนะครับ คาบู ต่อจากคาบู ช่องกล่อง ID นะครับ อันนี้ KW6N นะครับ ส่วนอีกฟากหนึ่ง ก็คือ2ปอดหรือว่า2กล่อง ID นั่นเองนะครับ ตรงนี้ สำหรับ2ปอดหรือ2กล่อง ID มันเป็นยังไง เดี๋ยวช่างจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับสำหรับคนที่ชอบสายดันสายเขานะครับ สายดันเนินไม่เปลืองคันเร่งนะครับ วิ่งทิป2ปอดตัวนี้จะช่วย ได้ดีมากเลยครับ กระชับคันเร่งมากขึ้น แล้วดึงดีขึ้น ถ้าความรู้สึกง่ายๆ ตัวนี้ก็หมายถึงว่า มีคนมาช่วยยันอยู่ข้างหลังตลอดนะครับ มีแรงดึงอยู่ตลอดเวลา เวลาเติมคันเร่ง สบายๆเลยนะครับ แต่สำหรับสายทางเรียบทางยาวนี้อาจจะไม่เห็นผลชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้า เมื่อใดที่ท่านจะขึ้นเนินจะเร่งแซง หรือว่าออกโค้งท่านจะเห็นอิทธิฤทธิ์ของมันนะครับ พอร์ตตัวนี้ โอเคนะครับ ส่วนคาบู ตัวนี้เป็นคาบูเดิมนะครับ ปากเดิม แต่ข้างในช่างตุกติกไว้นิดหน่อยนะครับ เนาะ นี่แหละครับ ความลับสายเหนือ เปิดให้ดูกันเห็นนะครับ อันนี้เป็นรถทดสอบนะครับ ส่วนข้างใน ลึกลงไปจากข้างในนี้เป็นอะไรอีกก็คือหลักการเดิมนะครับ เป็นรีดคาร์บอนที่ใส่เข้าไปนะครับ ส่วนปากรีด หรือว่าคอรีดนะครับ ก็มีแต่ง port นะครับ แต่ง port คอรีดเล็กน้อยให้ อากาศหรือว่า ID ส่วนผสมมาวิ่งเข้าใบรีดครบทั้ง6ใบนะครับ อันเดิมนี้ จะขาดไปนิดนึงนะครับ อันนี้ผมก็ลองเองนะครับ ลองเอง รู้สึกเองนะครับ แล้วก็เอามาแบ่งปันกัน ส่วนข้างในเสื้อตัวนี้ก็แยงมาพอประมาณนะครับ เสื้อแยงครับตัวนี้บอกเลยว่าเสื้อแยงวาวปาดนะครับ เสื้อแยงวาวปาด นะครับ ฝาตัวนี้นะครับ 13.5 cc นะครับ กดลงมาเยอะเหมือนกัน แต่ว่ายังให้รอบ ปลายที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ มันครับคันนี้ขอบอก <laughs> เป็นรถทดสอบของช่างเองนะครับคันนี้ คือมีอะไรจะมาลงที่คันนี้ แต่ว่าทดสอบไม่ใช่ให้มันพังนะครับ ก็คือมีการดูแลรักษาตลอดสำหรับอะไหล่ของคันนี้หมายเลข2อ่ะ เสื้อไม่ปลอกลูกแหวนแท้อะไหล่ท่อนล่างท่อนบนแท้หมดนะครับ เพราะว่าการที่จะทำให้รถรอบ 13 แล้วก็ใช้งานแล้วก็ทดสอบมันต้องยัดของแท้แล้วก็ทุกอย่างต้องเป๊ะครับ ถ้าไม่เป๊ะนี่ก็คือมีโอกาสพลาดได้ง่าย นะครับ เดี๋ยวมาประกอบคืนนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ อีกสักครู่นะครับ ครับประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ต่อไปลงมาภายนอกต่อนะครับสำหรับ ยางที่ใช้ครับ ยางหลังนะครับ เกลี่สายฟ้านะครับ120 70นะครับขอบ17นะครับ ส่วนยางหน้าตอนนี้เป็น IZS นะครับ IRC IZS 90 80นะครับขอบ17นะครับผม เป็นยางไซส์ขนาดเดิมๆส่วนสเตอร์นะครับสเตอร์ตอนนี้ที่ใช้อยู่หน้า14ฟันนะครับผม หน้า14ฟันพระอาทิตย์นะครับ ไล่ง่ายดีครับต้นทุนไม่สูงส่วนด้านหลังนะครับ38ฟันนะครับ14 38ส่วนโซ่ DID 520V นะครับผม นะครับสเปคคร่าวๆทั้งหมด นี่นะครับผม หมายเลข2นะครับ <laughs>
GC on the track, boy.
ต้องยอมรับจริงๆนะครับก็คืออยู่กับผมมานานเหมือนกันครับคันนี้ทดสอบทุกอย่างทำทุกอย่างนะครับ คือ ให้ทั้งผลงานอยู่ด้วยกัน ออกทริปนะครับ ถึงแม้จะเป็นรถทดสอบแต่ผมก็รักนะครับคันนี้ ครับ ลูกชายคนเล็กนะครับผมส่วนลูกชายคนโตมณีแดงอันนั้นเป็นรถออกทริป รถที่จัดพอประมาณนะครับ ส่วนจัดเต็มไหมคันนี้จัดเต็มกว่าครับผม จัดเต็มให้รู้นะครับลองให้รู้นะครับ ลองให้รู้ลองให้ดู นะครับ ครับ สำหรับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆหรือทริคเล็กๆน้อยๆถ้าเพื่อนๆสนใจ มีปัญหาตรงไหนยังไงนะครับสามารถ ทักมาติดต่อได้นะครับใต้ YouTube หรือว่า จะ ทัก Facebook ก็ได้นะครับในเฟซของช่างหนึ่ง Pro Arm นะครับ ครับผมไม่ต้องห่วงครับเรื่อง NSR Pro Arm ไว้ใจช่างหนึ่งครับผมมีแต่ NSR Pro Arm ล้วนๆเลยครับผม เนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากหมายเลข2ไว้ด้วยนะครับสักวันหนึ่งคงจะได้เห็นมันวิ่งทริปกับเพื่อนๆเนาะครับ โอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผมขอบคุณครับ